สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าวครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา ก้อยหอยเดื่อครับ มื้อนี้ก้อยหอยเดื่อ เบิ่ง กำลังจิ้มออก กำลังจิ้มออกแต่หน่วยมัน ต้มมาแล้วมาจิ้มพี่น้อง จักโลนี่เอามานี่
2 โล
2 โล น้องสาวกำลังจิ้ม กระแตน้อยแชนแนล ทักทายพี่ทักทายน้องก่อนติ <laughs> มือเปื้อนเด้ มือเปื้อน
สวัสดีค่ะ
กระแตน้อยแชนแนล ทางนี้เด้บัดนี้ แม่บ่าวท้าวเด้ คือบ่าวท้าวบ่พี่น้อง เบิ่งลาวสิว่าจั่งใด
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ชวนลาวไปกินนำ ลาวก็บ่ไป ไปบ่มื้อนี้ เฮ้อ
ยิงให้เบิ่ง ย่านว่า
ย่านเห็นอันแข้วว่องว่าติ
หย่ำหน่วยเดียวก็บ่พอ
หย่ำหน่วยเดียวก็บ่พอ เอ้า ก็เพิ่นบ่ไปเนาะ แม่บ่าวท้าวเพิ่นว่าหย่ำบ่แหลก เพิ่นว่าย่านไปกระตาบกระตาบให้พี่น้องเบิ่ง จิ้มเอาแต่หัวมันพี่น้อง ตัวนี้อัน ทั้งอันก้นมัน
แม่สิเอาไปกิน
แม่บ่าวท้าวเพิ่นสิเอาไปกิน อันจั่งใดแหละ บ่าวท้าวว่ามันแหยะ
ลาวว่าของแซ่บเด้นะ
ของแซ่บ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก ก็ว่ากันไป บ่าวท้าวถือกล้องดอกบ่าวท้าว
แต่ว่าตัวนี้ลาวว่ามันหยาบ
มันหยาบ โอ้ย หย่ำปุดๆ เลยแหละนั่น หม่องนั่นแหละหย่ำปุดๆ โอ้ ลาวใส่มีดแกะพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆ เลยพี่น้อง บักหุ่ง ต้นบักหุ่งกระแตน้อยปลูกไว้พี่น้อง งามเลย เตี้ยคือเจ้าของว่าซั่น น้ำสระอโนดาตเพิ่น นี่ ปล่อยปลาลงไว้พุ้นล่ะ บัดยามแล้งจั่งเอาขึ้นกิน หม่องปลูกผักพี่น้องนี่ หม่องปลูกผัก เบิ่ง พาพี่น้องย่างมาเบิ่งจักหน่อย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปก้อย กึบกึบกึบ เบิ่งนี่ เบิ่งติพี่น้อง ผัก นี่แหละที่บ่าวท้าวไปกิน มันกรอบดีเด้อพี่น้องเบิ่ง มันแบบว่าอยู่กับอันน้ำ อยู่กับใน อยู่กับหม่องนี่ บัดเฮาสิกินจั่งมาเก็บเอานี่ โอ้ คักหลาย เบิ่งติพี่น้องพุ้นน่ะ บักถั่วก็เริ่มบัดปลายบัดหล้าแล้วล่ะ บักถั่วก็ได้ เบิ่ง มันหน่วยน้อยหน่วยนั่นเบิดเลย เขาเอิ้นว่ามันลีบ ปลูกไว้หลายเติบ แม่บ่าวท้าวก็ปลูกหลายเติบคือกัน เบิ่งผักในสวนเพิ่น เบ้อ ผักอีตู่ ผักข่าแหน่ หลายผักพี่น้อง เครือๆ ก็ปลูกเบิ่ง เดี๋ยวจักมื้อสิพาไปเลาะสวนแม่บ่าวท้าวอยู่ นี่บักพริกเขียวที่บ่าวท้าวไปกินมื้อวาน นี่พี่น้อง เก็บไปจากนี่ โอ้ย บักหุ่งพี่น้อง บักหุ่งเตี้ย คนเตี้ยปลูกบักหุ่ง เบิ่งหน่วยหวา อยู่ต่ำสี่ห้าหน่วย มาเบิ่งต้นนี้นำพี่น้อง อยู่เทิงก็มีเด้ อยู่ลุ่มก็มี ป๊าด พู้นน่ะ <laughs> มันบ่แม่นแล้ว เตี้ยก็อย่าแล้ว แต่ว่ามันงาม นี่ผักลืมผัวอยู่ทางพี้ ผักลืมผัวเพิ่นว่า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอ้า กลับมาทางพี้บาดนี้ มา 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 มาก้อยพี่น้อง เอ้า หันมาพอดี พอดีได้ก้อยบาดนี้
อุ้ย อันนี้หม่องแซ่บเด้นี่
อีหยังน่ะ เอ้า อย่ามัน มึงหยังกะอย่า เอ้า ใส่ลงไปพี่น้อง บาดนี้ กระแตน้อยก้อยคือเก่า พริกลงไป ใส่พริกป่น ใส่ชูรส ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วนี่อยากให้หอมเด้อพี่น้อง มีเคล็ดลับคือคั่วใส่อันใบบักกูด ปะโธ่ ปลาแดก
ต้มเองเด้นี่
ปลาแดกต้มเอง
เปลี่ยนปุกใหม่แล้ว
เปลี่ยนปุกใหม่แล้ว
มันเบิดไว
โอ้ มันเบิดไว มาเด้อพี่น้องเด้อ อู้ อันข้าวคั่วบักพริกปลาแดกหอมใส่กันเลยเด้อพี่น้อง บ้า เข้าท่า เอาต้นหอมลงไป โคเลโคเลให้เข้ากันเท่านั้นตั๊วพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังมากมาย วิธีการเฮ็ดคร่าวๆ ง่ายๆ หอยเดื่อมันมีรสขม ถ้าเฮาเอาส้มเอาเปรี้ยวลงไปนี่ โอ้โห
ชิมเบิ่งดู
มันสิไปนำกันละงาง ป๊าด เออ มาตัวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขมอ่ำลำดีขนาด เอาพริกใส่นะ
เพิ่มความเผ็ดเนาะ
เพิ่มความเผ็ดเด้ เบิ่งพี่น้อง
มันคือว่าบ่เผ็ดเนาะ
เผ็ด เป็นหยังสิบ่เผ็ด เฮ้ย คักๆ พู้นน่ะ โว้ย
คักบ่
คัก ความนัวนัวแหละ พอดีเลย อื้อหือ พี่น้อง คักหลายบาดนี่ เอาเบิ่ง แน่ เอาไปพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าวบาดนี่ มาพี่น้องมา จัดใส่ถาด เบิ่ง หลายหัว 2 กิโลพี่น้อง จิ้มออกแล้ว เหลือส่ำนี่ <laughs> เหลือส่ำนี่ ใส่อันแจ่วบักกอกมานำพี่น้อง แจ่วบักกอกผสมแบบง่ายๆ ครับ เอาบักกอกปลาแดกกับแจ่วกับหอมแดงใส่กัน มา ผักกับผักแกล้มจากสวน จากสวนแม่บ่าวท้าวนี่ล่ะ ผักชีเก็บใหม่ๆ ครับพี่น้อง ผักกอบก็เก็บใหม่ๆ ผักหนอกนำนะครับ ผักหนอกกับบักถั่ว ส่วนตัวนี้ครับ ซื้อเพิ่นมา ผักก้านจอง บักเขือนี่ก็เก็บจากสวน กับสะระแหน่ก็จากสวน มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ใส่กับข้าวฮ้อนๆ เบ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ขมอ่ำหล่ำเลย มีลมโชยจักหน่อย เข้าท่า เนี่ย ว่าสิยุบ ว่าแม่นบักหอยหน่วยน้อย <laughs> บ่เอาขดก้นหอยมานำพี่น้อง เอามือยุบกินพี่น้อง หอยสูตรนี้ <laughs> หน่วยใหญ่ เอา จ้ำแจ่วลงไปนำพร้อม กรอบดีแท้เด้ หลุดมือ หลุดมือเลย หาฮ่มดีบ่มี ข้างกระต๊อบเลยพี่น้อง จัดข้างกระต๊อบเลยมื้อนี้ <laughs> บักเขือใหม่ๆ นี่ หวานดีพี่น้อง กับแจ่วก็แซ่บเด้แนวนี้ พี่น้องที่มักแบบขมอ่ำหล่ำเด้อพี่น้อง จั่งจัด ถ้าพี่น้องบ่มักขม ถอย <laughs> เพราะว่ามันสิขมอ่ำหล่ำเด้ มันสิออกขมๆ แล้วก็มันๆ พี่น้อง แซ่บดีอยู่ ฟังเสียงหย่ำพี่น้อง <laughs> กรุบๆ เลย มื้อวานก้อยกุ้งก็คัก มามื้อนี้ก้อยหอย คักคือเก่า เดืองๆ ว่าสิมากัดใส่แซ่บๆ อื้อหือ ใส่ไปหน่วยหนึ่งพี่น้อง เผ็ดกับขมเนี่ย มันสิไปนำกันลางงาง ถ้าบอกว่าลางงางนี่ก็คือบ่เข้ากัน <laughs> มื้อวาน กว่าผักมันสิกรอบแฮงพี่น้อง น้องสาวเอาแช่น้ำแข็งไว้ แต่ตัวนี้บ่แช่ก็กรอบคือเก่า เพราะว่าเก็บสดๆ <laughs> ม่วนเนี่ย เทิงกรอบ เทิงแซ่บ <laughs> ปลอดสารพิษของแท้พี่น้อง เบิ่ง เป็นฮูกระบ้องกระแบ้งอยู่ <laughs> มีฮอดดิน <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย หอยเกือบทุกตัว มีครับ เพิ่นนั่นน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า หำหอย <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้น เพิ่นพาเอิ้น เพิ่นพาว่า <laughs> มีฮอดหญ้าบัดนี้ เสียงนกเขาขันแซวอยู่พี่น้อง ใส่ให้เบิดพี่น้อง เผ็ดสิหุ่มหุ่ม ตาสิปื้อๆ เข้า <laughs> ฟังเสียงเลยพี่น้อง ผักใหม่ๆ ผักสดนี่ มันแซ่บเนาะพี่น้อง เอา อีกสองหัว เอา เกลือลงไปจักหน่อย นึ่ง กินบักเขือนี่ดอกก็แซ่บปานนี้ อิหยังล่ะ คักหลาย ป๊าด จวดจ๊าดดีคัก เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง ก้อยหอยเดื่อ มื้อนี้มีวิธีทำ มีวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่ง บรรยากาศแดดครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ข้างกระต๊อบ อยู่ใต้ฮ่มแค หามุมยาก เพราะว่ามันแดด มันแนมไปทางใดมันก็เหลือง มันก็แห้งเบิด เอาหม่องนี้ล่ะ บรรยากาศเขียวๆ พี่น้อง ช่วงนี้หายาก คันบ่ว่าไปถ่ายในสวน ในสวนก็บ่ได้ แดดคักพี่น้อง <laughs> ในสวนก็แดดมา แดดคักแดดหลาย เอ้า กะหลายหม่องหลายบ่อนก็ยังมีลมเย็นนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนน้ำหมอกลง ยังกะเว็นแดดฮ้อน รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็เริ่มแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มมาแล้ว เริ่มคืนมา สภาพหน้า <laughs> หลังจากที่มันแหล่มันดำนะครับ มันก็ต้องรักษาหน้า รักษาสุขภาพของเจ้าของนำนะครับ ก็เริ่มมา เริ่มดีขึ้นนะครับ เอ้า คือจริงๆ เนาะ ก็คือใช้น้ำบาดาลตั้งแต่อยู่นาก็ใช้คือกันนะครับ น่าสิเปลี่ยนตาน้ำแล้ว ค่า เขาเอิ้นว่าค่า pH ของน้ำนะครับ ค่า pH ของน้ำมันบ่คือกันนะครับ ตาน้ำแต่ละหม่องก็บ่คือกันเด้พี่น้อง ว่าบาดาลมันสิกร่อยน้อยกร่อยหลาย เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเว้าให้ฟัง <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ